เหงื่อก็แตกออกมาแล้วซะมันคือฮ้อนของแต่ข่อยผู้เดียวเหงื่อออก
จังได
ฝันว่ามีแม่ยิ่งเพิ่นมาบอกจ้ะ
ฮ้อน เป็นผู้เป็นผู้หญิง
แม่ยิ่งเป็นผู้หญิงจ้ะเพิ่นเพิ่นมาบอกว่าอันสิไปนอนคิดนั่งคิดหยังว่าซั่นก็ซื้อเอาเถอะแม่ศูนย์เจ็ดว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
อืม
จ้าเพิ่นบ่บอกตรง อันบัดนี้เราแต่สลาดเด้บัดนี้คน
อืม
บัดนี้ตื่นขึ้นมายกมือสิหัวเอ้า มันแม่นฝันหรือบ่แม่นฝันมันเป็นจริงหรือบ่แม่นจริงว่าซั่นอะไรจื้อเอาบัดนี้ก็เลยคิดในใจ
โอ้
ใจนึงก็เลยว่าขึ้นแต้ม
อ่า
ก็ได้ขึ้นแต้มนำ
ผีบอกหนคนบอกขึ้นว่าซั่นคิดในใจ
อ่า
คนก็สิโหนขึ้นก็สิเจ็ดหนึ่ง อันจักแล้วเพิ่นว่าพระผีบอกหนคนบอกขึ้นเด้ผู้สาวเพิ่นว่าเพิ่นก็
คนบอกคืน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวย มลทกาญคนเดิมบ่าวอ้นชาแนลน้องแกมพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะแอกกะเดินทางมานะคะ
ตำอีตำตำอี ตำอีว่าเสียน
บ้านน้องฟ้าใสนะคะแม่น้องฟ้าใสเนาะค่ะเพิ่นฝันนะคะวันที่ผ่านมาเพิ่นฝัน
เดียวศูนย์เจ็ดหนึ่งไปสั่น ที่พ่อเพิ่นว่าเอาซื้อใส่ก็ได้เอาตามใจพอ แต่ว่าใจเจ้าของมาศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ว่า ผีมาบอกเนาะค่ะ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดไปสั่นซื้อซื้อร่องเลย
บอก ศูนย์เจ็ดนะคะ แต่น้องบอกว่า เอา ศูนย์เจ็ด กับ หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะกับ
บาทสว่างว่าเต็มเมื่อผู้ใดเพิ่นก็ว่าซื้อเต็มเมื่อบ่ได้จ้า
ตรงๆนะคะที่น้องเขียนให้เนาะค่ะ กลับมาตามต่อนะคะ มาตามต่อแนวทางว่าวันที่สิบหกพฤษภาคม
ขอเพิ่นตัวเดียวเพิ่นก็บ่ให้สองตัวเพิ่นก็บ่
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ปิดลับไว้แม่นอยู่อันเลขดังเพิ่นเนาะ
อ่ะ
อันกลับมาโทมเลขดัง
สวัสดีค่ะไหนน้องฟ้าใส
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องฟ้าใส น้องฟ้าใสอยากกินเค้ก
สวัสดีหรือยัง
น้องฟ้าใสอยากกินสวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีสวยๆก่อนอีแม่
อ
อื
สวัสดีเด้อ
ื ม
ม
ถ้างั้นไม่ได้กินเค้กนะ
ถือกบ่กอบผู้ฝัน
ไม่ค่ะไม่เพิ่นบ่ขายให้
มันนั่นบ่
เพิ่นก็เลยก็เลยบ่ได้ก็เลยบ่ได้จักบาท
<laughs> ฝันว่าจังใดก่อคือ
บาทเดียวก็บ่ได้จักบาทค่ะ
ขึ้น
บาทเดียวก็บ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นเต็มเพิ่นบ่ให้
ฝันว่าจังใดก่อปุ้ย ฮะ
โอ้ฝันบ่จ้ะฝันบ่โอ้ยเหียก็แตกออกมาแล้วซะมันคือฮ้อนของแต่ข่อยผู้เดียวบ่
จ้า ฝันว่าจังใด บ่อยก็ฮ้อนมาทุกคนล่ะเนาะ
บ่คุณนะเหียออก ฝันว่ามีแม่ยิ่งเพิ่นมาบอกจ้ะ
เป็นผู้เป็นผู้หญิง
แม่ยิ่งเป็นผู้หญิงจ้ะเพิ่นเพิ่นมาบอกว่าอันสิไปนอนคิดนั่งคิดหยังว่าซั่นก็ซื้อเอาเถอะแม่ศูนย์เจ็ดว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
อืม
จ้าเพิ่นบ่บอกตรง อันบัดนี้เราแต่สลาดเด้บัดนี้ คน
อืม
บัดนี้ตื่นขึ้นมายกมือสิหัวเอ้า มันแม่นฝันหรือบ่แม่นฝันมันเป็นจริงหรือบ่แม่นจริงว่าซั่นอะไรจื้อเอาบัดนี้ก็เลยคิดในใจ
ก็ได้ขึ้นแต้ม
ทั้งใจหนึงกับ กะย่าน กะย่านบ่ถูก <laughs> ใจนึงก็เลยว่าขึ้นแต้ม
อ่า
ก็ได้ขึ้นแต้มนำ
ผีบอกหนคนบอกขึ้นว่าซั่นคิดในใจ
อ่า
คนก็สิโหนขึ้นก็สิเจ็ดหนึ่ง อันจักแล้วเพิ่นว่าพระผีบอกหนคนบอกขึ้นเด้ผู้สาวเพิ่นว่าเพิ่นก็
คนบอกคืนก็จะเป็นหนึ่งเจ็ด
จ้า จ้าหนึ่งเจ็ด
แต่ว่าเพิ่นมาบอกนะเพิ่นบอกศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดจ้าแม่น
อืม
บอกศูนย์เจ็ด
ปุ้ยก็เลยว่าสิซื้อแต่ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
อันในใจ
อ่ะมันมีใบบ่น่ะ
นี่ตัวอย่างตัวอย่างมีอยู่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
มันไปแปรน้ำตา
แต่ว่าอีพอ บ่แม่นแปลเอออันนั้นอีพอผม อีพอใหญ่
นี่นี่นี่เนาะ
ก็ก็สิว่าจั่งซั้นอันอีพอเพิ่นมักซี่ผู้หญิงอาจจะมาลวง
อ๋อ
อืม
เพิ่นว่าแม่หญิงอาจจะมาลวงอาจสิเป็นซี่ผีหัวหลอนพุ่นล่ะ
นี่เอาเบิ้งดูเบิ้งดูแม่นจังซี่
พ่อใหญ่ว่าผีหัว
ป
บ่มึง
หลอนสิสิมาลวง
าดหนึ่งเจ็ด
จ้าแม่นบัดนี้อันนี้อันนี้เพิ่นว่าเอาเขามาให้บัดนี้มื้อต่อมาไปเป็นอาทิตย์แล้วล่ะห้าหกเจ็ดมื้อแล้วบัดฝัน
อืม
มีแม่หญิงเพิ่นแก่เขามาให้หกสอบแต่แม่ป้ามาว่าเขาแล้วนั่นน่ะ
ป้ายังว่า ป้าก็ยังว่าเลขเข้าแล้วอย่าไปตีเอาอันไม่แต่ว่าให้อยากตี
จ้า พอลุงเด้ ลุงมันตีให้ก็แล้วเอาจ้าเอาเลยซะเลยซะเลย
บาดนี้มาอีกรอบสองฝันว่าได้เข่าเพิ่นเอาแก้เข่ามาให้
อืม จ้าผู้ชายสองคนเพิ่นยืนเบิ่ง
มันเลขมันเข้าแล้วตี
มีผู้ชายสองคนเพิ่นยืนเบิ่ง
อื
เพิ่นว่าเอาไว้ให้ลูกมึงกินว่าซั่นเพิ่นว่า
ม ปาด
ในฝันก็เลยว่าอู้คือคือดีแท้ในฝันดีใจเด้เพิ่นเอาให้
อืม
อืม
แสดงว่าเลขมึงเข้าแล้ว
จ้ะหั่นละอันว่าได้ก็ก็เขาแล้วเอาไปทางนี้ติ
บ่
ลงอยู่ดีงวดก่อนแต่ว่าคนบ่ให้ความสนใจเพิ่นสิว่าเราบ่อั่น
ถึกบ่ อ๋อบ่เป็นหยัง
พี่น้อง
อ๋อ
บ่เห็นงวดก่อนเพิ่นสิว่าเดะเนาะ
อย่าว่า อย่าว่าแม่นหลังหวยออกเด้อพี่น้อง
คนบ่ให้ความสนใจคนเบิ่ง
ลองไปเบิ่งคลิปย้อนหลัง
โอ้มาโอ้คนเบิ่งน้อยโอ้ก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วแล้วแต่เขา
น้อย แม่น
อยู่ที่ดวงด้วยเนาะ
แล้วแต่เขาเจ้าเพิ่นเอาอยู่ที่ดวงของเพิ่นมันเพราะว่ามันมีผู้ฮัก
เพิ่นสิว่า
อ้าวนี่จ้าคุณผู้ชม
ผู้เบิ่งหั้นนะแต่แต่แต่ว่า
ท่านสิว่าตัวกัน
ตับป้าตับเป้ตับเป้
โอ้สัพเพสัตตาอย่าเฝ้าแผ่เมตตา
โอ้
แผ่เมตตา
สัพเพสัตตาอย่าเฝ้าลูกอย่าเฝ้าสัพเพสัตตาอีหล่ะ
อย่าฟ้าวแผ่ไวหลาย
แม่นหยังคือแผ่เมตตาเนาะ
เอาก็เป็นจัง
ตีฝันว่ามีผู้หญิงมาบอกผู้หญิงคนนั้นบ่แม่นผีเนาะ
โอ้ยงวดน้ำเฮานี่ล่ะงวดน้ำเฮาที่ออกศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะ
เป็นคนแม่นบ่
แม่นผีหือคนน่ะนะ
ก็งวดนี่ล่ะ
คือคน
ในความรู้สึกผู้ฝันน่ะ
โอ้ยจื้อบ่ได้อย่าจื้อบ่ได้
เดี๋ยวไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวให้
ฮู้แต่ว่าเป็นผู้หญิง
ไปยืนตรงนั้นเลย
จะฮู้แต่เป็นผู้หญิงรูปร่าง
ก็เลย
เดี๋ยวไปก่อน
สวยเด้ผู้งามอยู่
ก็เลยเอาขึ้น
นานเดี๋ยวเดี๋ยวมายืนอยู่ตรงนี้ตรงนี้ลูก
ผู้งามอยู่เพิ่นบ่ขี้ร้ายดอกแต่ว่า แต่เราสี่สิบขึ้นประมาณนี้ล่ะ
อยากแห้งบ่ไหว
โอ้ยอยากได้แห้ง
ซึ่ง
เอากินเลย
บ่ไหวแล้ว
เป็นหยังก็ได้
กินเลย
จ้าจ้าจ้า
ซื้อเค้กมาให้เพิ่นน่ะ
ฉันอยากกินเค้ก
เพิ่นเอาอันบอกเลขย่ายแน่อยากได้โอ้อันที่แรกเพิ่นมาอยากได้เขตอยากได้เขตแม่นนี่หยังเนาะเขต
ไม่ได้เค้ก นั่นล่ะ
บ่บ่ทอง
บอกไปว่ามาบอก
เออ แม่มันเลยบอกแปลให้
บอกไปว่าคือคนผู้คนด่างขาดว่าอยากกิน้เค้กมันจะมาเค้ก
โอ
โอ้ขอบคุณ
อยากกินเขต
โอ้
ขอบคุณค่
บางเพิ่น
ได้แล้วมัน
ะ
ขอบคุณค่ะแล้วอ่ะ
ดีใจ อืม
แบ่งใหญ่นำเด้อลูกเด้อ
ฝันว่า ฝันว่าม
จ้าสะดุดี
ผู้หญิงมาบอกเลขมึงสิไปคิดยากหยัง
แม่นหลานสิอย่าไปอันนั้นไปนอนคิดนั่งคิดอิหยังว่าซั่น
หืม
คันว่าจักก็จะนั่งคิดนอนคิดอิหยังว่าซั่นแต่ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ
เอาไปซื้อทำแม่ศูนย์เจ็ดที่บอกเพิ่นบอกจั่งซี้เลยติ
แม่น
ตัวเดียวที่เพิ่นบอก
แต่ว่าเพิ่นบ่บอกตรงๆดอกเพิ่นให้เราขึ้นแต้มลงแต้มเอา
บ่จ้ะ บ่บ่เพิ่นบ่บอกตรงๆดอกอัน
มันก็พูดกัน
นายแต่ว่าเพิ่นจะ
ผู้ติดตามเพิ่นผู้ติดตามเฮาเพิ่นก็สินั่นอยู่นั่นล่ะเนาะ
จ้ะเพิ่น
บ่
เพิ่นบ่ทันได้ซื้อเพิ่นก็สิ
นั่น แล้วราวสี่สิบขึ้นนี่ล่ะสี่สิบหกสิบเจ็ดสี่สิบแปดไปจั่งซี้ล่ะเพราะว่าเพิ่นก็คนขาว
ถ้าตามเฮา
อืม
ๆขาวๆใหญ่ๆแต่ว่ามันก็บ่รู้จัก
โทรศัพท์ไผคือเป็นจั่งซี้
แต่ว่ามันสิเป็นคือจั่ง
อลิชามันเบิ่งการ์ตูน
มันจื่อได้กับจื่อบ่ได้จั่งซี้นะคิดจั่งหนึ่งว่าเจ้าของเป็นผีบ้า ผีบ้าเลข ห่าลางเที่ยก็คิดมันก็คือคนคิดมักซื้อเลขเนาะ
บาดนี้ขั้นฝันตองวดไปบาดน่ะ
บ่จ้ะบ่
อันนั้นหาเพิ่นในเด้อให้เพิ่นมาบอกอีก
อืมเว้า
บอกเพิ่นแน่ว่าเพิ่นมาบอกนั่นก็ซื้อบ่ได้ดอก
ค้างแล้ว
จ้ะ
ว่าจั่งซี้มาบอกใหม่อีกแน่
ค้างแล้ว
ซื้อบ่ได้จักบาทมันเต็ม
อ่าก่อนสินอนน่ะเออก่อนสิ
ว่าซั่นเพิ่นว่า
ค้างแล้วโทรศัพท์
นอนน่ะบอกกล่าวเพิ่นแน่เด้อ หาเป็นภูมิเจ้าที่เพิ่น
จ้า
เพิ่นมาบอกคักๆเฮาก็ซื้อ
จ้า อาจสิแม่นภูมิอันคือแม่ป้าว่าแต่ว่ากราบหัวบ่นอนอยู่
อืม
ก็กราบอยู่ก็กราบก็ก็เว้าไปตามเจ้าของอันคิดอยากในใจในหัวเจ้าของเว้าจั่งซี้นะ
คือประมาณว่า คันแม่นผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าผีป่าให้ผีบ้านก็บ่เอาน้อจังซี่นะ
จ้าสิแม่นจั่งซั้น
ก็บอกเพิ่นว่ามันมันบ่ได้เด้อ
ไปซื้ออยู่แต่ว่ามันบ่เพิ่นบ่ให้
อืม เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่
ขายให้
จ้าเพิ่น จ้าเพิ่นบ่ขายให้เพิ่นมันเต็มตะวางเพิ่นมาเลยไปซื้อเพิ่นว่าอันจิอันเลยไปถามเพิ่นว่าอันเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดได้บ่เพิ่นว่าบ่ได้ดอกมันเต็มเพิ่นว่า
ขายว่าจั่งซี้
ศูนย์เจ็ดก็บ่ได้หนึ่งเจ็ดก็บ่ได้บ่
ศูนย์เจ็ดนี่เพิ่นให้อยู่
โอ
บ่ค่อย้มีคนซื้อเด้เพิ่นว่าบ่พอพอให้ได้
เออ
โตบ่ได้คือหนึ่งเจ็ดตัวมันออก
อยู่ นะแต่ว่าไปถามเพิ่นก็เลยว่าสิบเจ็ดบ่ได้เอาก็ซั่นเอาศูนย์เจ็ดได้บ่ได้ว่าซั่น
โอ้แต่ว่าเจ้าของซื้อได้ได้ซื้อแต่ศูนย์เจ็ด
จ้าได้ซื้อแต่ศูนย์เจ็ดมันก็ออกสิบเจ็ดเพราะว่าอยากซื้อเลขก็ซื้อควบคู่กันโลดจั่งซี้นะ
อืม อืม
ถ้าบ่ซื้อควบคู่กันมันมันเป็นคาราคาซังคันซื้อศูนย์เจ็ดก็ต้องมีหนึ่งเจ็ดมานำมันก็เลยได้แต่ตัว <laughs> ก็เลยเอ้า
อืม
ซื้อแล้วคันว่าจะซื้อแล้วก็เลยตัดสินใจซื้อไปเลย
อืม
เอาคือบ่กินเค้กได้แล้วอยู่ไสล่ะเค้ก
เอาเพิ่นเอาไปแช่เย็นอยู่
โอ
อื้ ม
มันก็เย็นอยู่ดิผมก็ซื้อมาบางนึง
เดี๋ยว
อ่า
เอายังมีอีกไม่ใช่เหรอนี่ไง
นี่ขนมไง
อ้าวขนมมีอีกอยู่นะ
เอาให้พิงกี้กินด้วยนะ
อ๋อมีขนมมีขนม
จ้าจ้าก่อนจ้าแล้วแม่เบรกก่อนจ้
อ่า สวัสดี
อุ้ยฟ้าเห
ค่ะ
าอุ้ยฟ้า
ลี่ยมแล้ว
อุ้ยตายตายตายเดี๋ยวเดี๋ยว
เหลี่ยม
อ่
เดี๋ยว
เอาเอาเอา
าโอเค
โอ้ยป้าเหลี่ยมป้าเหลี่ยมปาดก็ได้ขนมหลายนะเอาเพียงบอกเลขย่ายอีกดูบาทนี่บอกจนถือกเลย
บอกแต่ยายรัดสิบ่บอกผู้ใด
เอา
อ่ะ
แต่ได้
เอา
บอก
ขนม
บอกเลยยายรัดเลยลูก
เอาบอกเลขยายรัดอีกเร็ว
เอาอีหลาฟ้าใสเลขสิออกตัวใดลูกบอกแต่ย่ายรัดนี่เบื้องหน้าย่ายรัดนี่ออกตัวใดเลข
แปด
ตัวใดก่อนลูก
ที่สองแปด
เอาเอาถุงเอา
ศูนย์สามแปด
เอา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 พูดดังๆลูกพูดดังๆ
ถุงออก เอาเอาดีๆจ้ะ
ที่สองแปด
สี่สามแปด
เอาเป็นหยังคือบอกเลขนี้มันเป็นยังไงเลขนี้มันเป็นหยังเลขนี้
โอ้ อีหลาได้มาแต่ใส่ลูกหืม
มันสิถือกบ่ลูก
ถือกบ่ถือกบ่
เจ็ด
ออดบ่
แปด
ออด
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 ยาย
ถูกถูกบ่
เจ็ด
โอ้ทั้งเสียวฟ้า
แปด
เอาของเอาของลูกไปก่อนของแม่บ่คันใดรอแม่
แต่ว่า แม่น้องฟ้าใส
ของแม่ให้
ฝัน
บ่ทันฝัน
แม่น้องฟ้าใสฝันกับ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาตามฟัน
เขามาตามฝันเพราะว่านอนก็บ่ทันได้ฝันได้หยัง
มันกับของกระเมิดเดียวนึงเนาะของกระขึ้นเดียว
ปกติที่แม่ป้ามาน่ะอันเลขออกไปแล้วแม่นบ่เลขออกไปแล้วก็ก็มานอนนอนก็กลับหัวมานอนคือเก่าแต่ว่ามื้อที่สองมาจังค่อยฝันนี่สองคืนสองคืนเดี๋ยวก็มื้อที่สามค่อยค่อยค่อยได้ฝัน
จ้ะ พิมพ์รอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
คันซั้นก็บ่ได้ฝัน
แต่ว่าผู้ใดมักเลขน้องฟ้าใสกะ
เขียนไว้
เอา น้องฟ้าใสนะ
จำได้
สี่สามแปด
โอ้
ว่าแต่สี่สามแปดสี่สามแปด
บอกจนออกคุณละเนาะล่ะเนาะ
บอกพ่อกับสี่สามแปด
บอกจนออกคนแล้ว มันต้องออกละงวดใดนี่
โอ้ยโอ้ยเอาผ้าสามเหลี่ยมซะเอาเอาผ้าเหลี่ยมแล้วไปก่อนเด้อ
อืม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  นี่เลยหน้าจอแตกสองเครื่องก็แตกโทรศัพท์บ่มีก็เลยบ่นั่น
แม่น้องฟ้าใสยังไม่ฝัน เอาเลขของน้องฟ้าใสไปก่อนนะคะ
แต่ว่าเบิ่งแต่โทรทัศน์เอา
เมื่อฟ้าเหลี่ยมเนาะครับ
นี่เลขแม่ป้า
โอ้ก็งามเนาะ
เนี่ย
อันแม่ย่าน้องเหมยติดตามเจ้าอยู่แม่ป้า